สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ในรอบกลางคืนของวันอาทิตย์นะครับ ก็มาดูพื้นที่เสี่ยงฝนตกหลายๆจังหวัดนะครับในส่วนของวันนี้นะครับ ซึ่งดูจากสถานการณ์แล้วก็เช็คจากกลุ่มฝนแล้วเนี่ย ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนกระจายทั่วนะครับทั้งภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือตอนล่างรวมทั้งภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้นะครับหลายจังหวัด มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับซึ่ง ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก สีเหลืองแล้วก็ฝนตกหนักมากสีแดงนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะว่า มีจังหวัดไหนบ้างนะครับแต่เมื่อดูลักษณะสถานการณ์นะครับของกลุ่มฝนในคืนนี้นะครับมีโอกาสที่จะหนักต่อเนื่องถึงเช้าถึงดึกพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม ดูนะครับมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่จากด้านบนนะครับแถวประเทศสปป.ลาวนะเพื่อนบ้านเรากำลังจะเคลื่อนที่ลงมาในขณะเดียวกันแถวอีสานล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ รวมทั้งภาคใต้ก็ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนเป็นจำนวนมากนะครับนี่คือภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ แล้วก็เมื่อไปดูเรดาร์ฝนนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝนเนี่ยกระจายตัวทั่วนะครับหลายพื้นที่นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่นะครับมีกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มฝนกระจายตัวอยู่หลายพื้นที่แล้วก็มีกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังจะเคลื่อนตัวลงมาจากทางด้าน ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ดูในส่วนของกลุ่มฝนตอนนี้ที่ตรวจเจอก็คือแถวอีสานใต้นะครับอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ขอนแก่นอีสานกลางนะครับ อุบลสุรินทร์ศรีสะเกษ นี่คือโซนนี้นะครับบุรีรัมย์นะครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญบางส่วนยโสธรบางส่วนขอนแก่นบางส่วนนะครับฝนรอบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับ ภาคกลางนะครับฝนตกหนักเลยนะครับช่วงนี้ สุพรรณบุรี อยุธยานะครับอ่างทองสิงห์บุรีสระบุรีนครนายกนะครับ ปทุมธานีนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันออกก็มีปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็นี่นะครับตะวันออกนะครับมีจันทบุรีตราดนะครับระยองนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกหนักนะครับในช่วงของคืนนี้นะครับแล้วก็ภาคใต้มีแถวประจวบนะครับทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับโซนนั้นนะครับ ที่เหลือฝนก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับนี่คือภาพรวมนะครับทีนี้ไปดูในส่วนจังหวัดนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในค่ำคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็มีทั้งสีแดงและสีเหลืองนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงรวมแล้วทั้งหมด 35 จังหวัดนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของไปดูสีแดงก่อนนะครับสีแดง4จังหวัดนะครับเสี่ยงฝนตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับระมัดระวังฝนตกหนักนะครับประกอบไปด้วย1สกลนคร2นครพนมนะครับ ภาคอีสาน2จังหวัดนะครับก็คือสกลนครกับนครพนมนะครับก็ระมัดระวังนะครับเสี่ยงฝนตกหนักมากนะครับสีแดงนะครับ แล้วก็ อีก2จังหวัดทางภาคตะวันออกนะครับเสี่ยงฝนตกหนักมากนะครับ ก็คือ จันทบุรีและตราดนะครับ2จังหวัดนี้นะครับฝนตกหนัก รวมแล้วอีสาน2ตะวันออก2นะครับเสี่ยงฝนตกหนักนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของจังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับฝนตกหนักมากนะครับ ทีนี้ไปดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับมีหลายจังหวัดนะครับ รวมแล้ว31จังหวัดนะครับประกอบไปด้วยภาคอีสานประกอบไปด้วย1นะครับเลย2หนองบัวลำพู3หนองคาย4อุดร5บึงกาฬ6ขอนแก่นนะครับ7กาฬสินธุ์8มุกดาหารนะครับ9ร้อยเอ็ด10ยโสธร11อำนาจเจริญ12อุบลราชธานีแล้วก็13จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ทางด้านอีสานนะครับ13จังหวัดเสี่ยงภัยสีเหลืองฝนตกหนักนะครับแล้วก็อีก2จังหวัด เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากสีแดงครับรวมแล้วทั้งสีเหลืองสีแดงอีสานใน15จังหวัดนะครับในคืนนี้ก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ภาคกลางนะครับประกอบไปด้วยนะครับ ไล่ดูนะครับ1กรุงเทพมหานครนะครับ2นนทบุรี3สมุทรปราการ4ปทุมธานีนะครับ5พระนครศรีอยุธยานะครับ5พระนครศรีอยุธยา6นะครับ6นี่อ่างทองนะครับ7นี่สิงห์บุรีนะครับสิงห์บุรี8สระบุรีนะครับ9นครนายก10ลพบุรี11นครสวรรค์12ชัยนาท13อุทัยธานีนะครับ13จังหวัดภาคกลางนะครับเสี่ยงฝนตกหนักคืนนี้นะครับก็ระมัดระวังนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออกนะครับเสี่ยงฝนตกหนักประกอบไปด้วย1ปราจีนบุรี2สระแก้ว3ระยองนะครับก็เสี่ยงฝนตกหนักรวมทั้งสีแดง2จังหวัดก็ เป็น5จังหวัดนะครับในส่วนของภาคตะวันออกที่มีโอกาสที่จะเกิด ฝนตกหนักและก็ถึงหนักมาก ในค่ำคืนนี้นะครับก็ระมัดระวังนะครับใครที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเหล่านี้นะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับ2จังหวัดนะครับ ภาคใต้ 2 จังหวัดประกอบไปด้วยระนองและก็พังงานะครับที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดนะครับทั่วประเทศในค่ำคืนนี้ระมัดระวังนะครับ31 จังหวัดเสี่ยงระดับสีเหลืองฝนตกหนัก นะครับแล้วก็อีก 4 จังหวัด สีแดงนะครับฝนตกหนักมากนะครับสกลนครนครพนมจันทบุรีและตราดนะครับก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับเมื่อไปดูภาพรวมนะครับโอกาสเกิดฝนในค่ำคืนนี้นะครับภาคเหนือ 40% ของพื้นที่นะครับ เน้นแถวแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนเยอะนะครับ 70% ของพื้นที่นะครับเน้นเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับก็เยอะนะครับภาคอีสานนะครับในรอบนี้ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยานะครับ กรุงเทพมหานครฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับเยอะนะครับ ภาคตะวันออกเช่นกันนะครับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับเน้นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับเน้นระนองและก็ พังงานะครับ ในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ เน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นภาพรวมนะครับในส่วนของพื้นที่และโอกาสเกิดฝนในค่ำคืนนี้นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่สีแดงก็ระมัดระวังนะครับ เสี่ยงฝนตกหนักมากนะครับสกลนครนครพนม จันทบุรีและตราดนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ